การสร้างวัดเป็นบุญใหญ่นะครับ การสร้างวัดในสายปฏิบัติยิ่งเป็นบุญอันประเสริฐ เพราะว่าเราได้มีโอกาส สนับสนุน ทำบุญกับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ที่วัดป่าศรีชาสมบัติ เป็นวัดใหม่ ก่อสร้างมา ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ทางวัดก็ได้มีการสวดมนต์ฉลองนะครับ ด้วยการที่จะสวด 7 ปี 7 เดือน 7 วัน เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ หาได้ยากยิ่ง การสร้างโบสถ์ก็ถือว่าเป็นการสะสมบุญบารมี โดยหลวงปู่พระอุปัชฌาย์หลวงปู่ชาญยุทธเป็นผู้นำพาชาวบ้าน สร้างทาน สร้าง เนกขัมมะวิริยะสัจจะอธิษฐาน เพื่อนำไปสู่ความ สำเร็จ เป็นการเอาชนะกิเลสเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีระหว่างชาวบ้าน ระหว่างพุทธจักร ระหว่างอาณาจักร เมื่อเรามาเกิดณที่ใดนะครับ เราต้องปฏิบัติตนให้เป็นเกียรติเป็นศรี แก่ตนเอง แก่ ตระกูล
นี้เป็นการ
ต่อสังคม
การ
และต่อโลกนะครับ วัดป่าศรีชาสมบัติ ตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภู หากมีโอกาส ไป ร่วมทำบุญได้ที่นั่นนะครับ ผมก็แวะเวียนไปอยู่เป็นระยะระยะนะครับ